สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Win the Talk กับผมวินนี่นั่นเองครับผมรายการที่ทุกคนรอคอยกันทุกๆวันนั่นเองครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเลยซึ่งใครหลายๆคนนั้นกำลังรอติดตามข่าวของเขาอยู่นั่นก็คือ คุณหมอโป้งจิตสับสอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณโป้งครับผมได้ยินข่าวของคุณมาว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้พลังพิเศษที่คุณโป้งว่า มีเนี่ยมันเป็นยังไงครับพลังพิเศษ
ผมสามารถทำนายอนาคต อ่านใจ และรักษาคนได้
ไอ้ทำนายอนาคต มันคืออะไรครับช่วยขยายความให้กับคุณผู้ชมได้รู้กันหน่อยละกัน
ผมสามารถดูดวง ให้คุณวินได้แบบแม่นๆและรู้ว่าอนาคตของคุณวินจะไปทำอะไร
อย่างนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้สิครับ
ผมพิสูจน์ได้ครับ วิชาแอตแลนติกมุกุโชริของผมแม่นยำ
งั้นผมขอถามหน่อยละกันว่าอีกสามปีข้างหน้าของผมผมจะต้องทำอะไร
อีกสามปีคุณวินจะได้เป็นเจ้าของรายการใหญ่ จะมีสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนมากมาย รวยจนนับเงินไม่หวัดไม่ไหว แต่ คุณวินจะต้องเสียของรัก
หมายความว่าไงครับ เสียของรัก
ไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นสิ่งมีชีวิต
คุณกำลังหมายถึงคนในครอบครัวของผมเหรอ ไม่มีใครเจ็บป่วยซะหน่อยคนในครอบครัวของผม
ไม่ใช่คน แต่เป็นสัตว์เลี้ยง คุณวินมีแมวชื่อคิตตี้ ที่กำลังป่วยอยู่ถูกต้องไหมครับ
เอ่อ ถูกครับ
ผมไม่อยากให้คุณวินคิดมาก อยากให้มีเวลากับเขาเยอะๆ เพราะคิตตี้อยู่อีกได้ไม่เกินสามปีครับ ผมสามารถทำนายความเป็นไปของโลกได้
ไหนคุณลองทายดูซิว่าอนาคตของโลกภายภาคหน้า ไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงครับผม
ในอีกสี่ปีข้างหน้า เดอะร็อกจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ คุณจะบอกว่า The Rock ที่เป็นดาราฮอลลีวูดแล้วก็เป็นนักมวยปั้มเนี่ยนะจะมาเป็นประธานาธิบดีอย่างนั้นเหรอ
ผมกล้าเอาอนาคตการเป็นหมอดูของผมเป็นเดิมพัน และคุณวิน จะได้พบกับเดอะร็อกตัวเป็นๆที่สนามบิน
ผมจะไปเจอเขาได้ยังไงครับ
เดอะร็อกจะเดินทางมาเมืองไทย คุณวินจะต้องเดินทางไปต้อนรับเดอะร็อก แล้วคุณวินจะได้พบเดอะร็อกที่นั่น
แล้วถ้าเกิด ผมไม่ไปรับเขาที่นั่นนะครับ
ก็ไม่ได้เจอ
สวัสดีค่ะ คุณวิน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับคุณศรี
คุณศรีอยากจะถามอะไรคุณหมอโป้งสามารถถามได้เลยครับผมตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างๆเราแล้วนั่นเองครับ
คือของหายอะค่ะเลยอยากให้คุณโป้งช่วยหาหน่อย
ของอะไรหายครับ
เอ้า คุณรู้อยู่แล้วนี่ทายได้เลย
อ๋อคือ
ไม่ต้องบอกครับ แว่นตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณโป้งรู้ได้ยังไงคะ
นี่เป็นรูปประคำ มีพลังอำนาจมหาศาล เก้านพรัตน์ดวงดาวก็ไม่สามารถเทียบได้ คุณศรีฟังผมให้ดีนะครับ แว่นตาที่คุณศรีหาอยู่ มันอยู่บนหัวคุณศรีแล้วครับ
จริงจริงด้วยค่ะโอ๊ยคุณโป้งเก่งมากเลยค่ะ
คัดครับบูมินตีวางสายได้แล้ว
พี่ต้องเอาขึ้นมาอีกอ่ะขายของ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
อ่ะ
ได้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 คุณวิน
ตัดขึ้นใหม่ตั้งแต่ช่วงเอ่อก่อนที่จะมีคนโทรมานะครับถ้าได้รับสีหน้าของใหม่ เพราะมันช่วงท้ายมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วเมื่อกี้ก็ในในเฟรมพี่ยังโชว์รูปประคำไม่มากพอแต่อาจจะต้องโชว์รูปประคำมากกว่านี้นะครับ
อืม โอเค โอเคได้เลย
แล้วก็พยายามชี้เข้าไฟเข้ากล้องหน่อยหน่อย
เอาสูงๆนี่เลยนะ
ได้ครับประมาณนั้นเลยกำลังดีครับพี่โอเคแต่ง
โอเค
ต้องวิ่งเข้าไปในกล้อง
หน้า